แล้วอย่างนี้นะคะถ้าเท่าที่พี่โอมมองเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมีแนวไหนที่แบบว่า
คือ
แนวตะเข็บชายแดน
เข้ากับเขาบ้างอะไรเงี้ย
ก็จริงๆ
ถ้าสมมติพี่โอมทำอัลบั้มให้พวกเนี้ยพี่โอมจะมองว่าแต่ละคนเนี่ยคุณเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเผลอไป
ในมุมพี่โอม
อันนี้อยากฟังมาก
ชมเยอะนะเผลอไปชมเยอะ
อยากฟัง
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมาปราบให้
แต่ถ้า
ปอบจอจอจอ
โอเค จริงๆ ถึงวีคที่แล้วนะทุกคนมีแนวทางที่ทำได้ดีที่เห็นแล้วแหละ ใช่ไหมครับแต่ว่าโจทย์ที่เราได้เรื่องอะไรเราก็ยังคงต้องเป็นวาไรตี้อยู่ที่ผ่านๆมาครับเนี่ย
ค่ะ
ถ้า เอาแบบขำๆนะคือลองยกตัวอย่างดูนะ
ค่ะ
อย่างพระแพงนะพระแพงนี่จะทำได้ดีถ้าเป็นแนวเพลงวัยรุ่นคือเพลงที่ใช้อารมณ์เยอะๆอย่างเวลาเขาร้องเพลงแบบพวก เพลงของโบอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะหรือเพลงที่ต้องแบบว่าคือเขาจะเป็นคนที่น้ำเสียงมีเสน่ห์ ใช่ไหมคือมีเสน่ห์ที่เสียงนั่นแหละอะไรเงี้ย
ค่ะ
พูดเหมือน commentator
<laughs>
ตั้งใจว่าจะไม่คอมเมนต์ นะครับพี่ว่าทุกคนก็เห็นอยู่แล้วเราฟังมาทุก week อยู่แล้วอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้เป็นคนเสียงหล่อ หล่อแล้วก็ ร้องเพลงดีมาตั้งแต่แรกเลยนะคือตั้งแต่ ทีแรกพี่เห็นหน้าตอนเขาเดินเข้าบ้านแรกๆก็จะงงๆนิดนึงอ่ะ ตอนนี้เขาจะแปลกนะเวลาเขาอยู่ในบ้านเขาก็จะดูซึมๆนะแต่เวลา
อีกแบบหนึ่ง
พอเวลาถึงวันโชว์ปั๊บแล้วก็จะดูแบบเหมือนมีอะไรมาจับไม่รู้อะ
องค์ลง
มีตัวอะไรกระโดดเกาะ
โอ้
พอจะโชว์ปั๊บแล้วก็จะดูแบบปิ๊งขึ้นมาอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ แต่มีอยู่ week หนึ่งที่พี่ทึ่งมากเลยอ่ะก็คือ week ที่ร้องเพลงของบงโจวี่อ่ะ
ค่ะ
อืม
It's My Life อ่ะ ใช่ไหมครับเนี่ย
It's my life
อันนั้นน่ะคือเสียงที่ต้นใช้เนี่ยคือมันเป็นเสียงที่แบบว่า เราใช้เสียงแตกๆใช่ไหมใช่ไหมมันเป็นเสียงที่ทำได้ยากมากนะสำหรับนักร้อง
ครับ
คือบางทีเราอาจจะดูว่ามันเป็นเสียงที่ทำแล้ว ร้องออกมาแล้วมันแสบคอหรือเปล่าแต่พี่ว่าคงไม่ใช่หรอกเพราะว่า พี่ดูต้นร้องเพลงนุ่มๆมาหลายๆ week อะพอ week นั้นเรา ทึ่งแหละเสียงนี้มาออกมาได้ยังไงจ๊ะ
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วพอหลังๆเขาทำคือ หลังๆก็ทำได้อีกนะอย่าง week ล่าสุดนะพี่ก็เห็นเนี่ย คือมันเหมือนเป็นเสียงที่เราเรียกออกมาได้ เรียกออกมาได้ดีด้วยนะ แล้วยังกลับไปร้องหล่อๆได้อีกอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
ต้องถือว่าโชคดีมีตัวเลือกเยอะ
ใช่ไหมฮะ ก็น่าจะ ตอนนี้อาจจะต้องเลือกอะต้องหาแนวที่ คือถ้ามาร้องเพลงร็อกก็จะทำได้ดีนะ ทำได้ดีแบบ แต่ว่าอาจจะต้องแบบฝึก control ไอ้เนื้อเสียงตรงนั้นน่ะนะ ไม่รู้ว่าถ้าเอาตรงนั้นมาฝึกแล้วจะทำออกมาเป็นยังไงไม่รู้นะครับเพราะว่าบางทีไอการไปร้องเพลงฝรั่งมันก็ร้องตามเขาอะคือมันก็เห็นหน้าบอกชีวิตลอยมามันก็ง่ายไงใช่ไหม
ค่ะ
แต่พอไปร้องของตัวเองบางทีอาจจะ งงๆก็ได้แต่พี่ว่าต้องเป็นคนที่มีหลายเสียงอะ
คิดไม่ออก
มีหลายเสียงซึ่งดีอันนี้ดี นะครับแต่ถ้าเลือกร้องเพลงแนวที่ไพเราะไพเราะอย่างเดิมก็รุ่งนะพี่ว่าก็ดี เพราะอยู่แล้วเพราะอยู่แล้ว
มันก็ชอบครับ
นะครับ
นัดละคะนัด
นัดนี้ จะมีแนวทางชัดเจนมาตั้งแต่แรกเลย
ว่า
week แรกถึง week หลังเนี่ยคือ
แต่ผมนุ่มหล่อ
นัทเขามีหัวใจแบบ
<laughs>
entertainer
ค่ะ
นะคือแบบว่ามีความอยากจะ entertain คนอยู่ตลอดเวลาคือจับไมค์เมื่อไหร่ ก็อยากให้คนแบบคืออยากให้คนเขาสนุก
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็คือว่าแบบทุ่มสุดตัวอะไรเงี้ย นะครับแต่ว่าน่าจะต้องแบบ คือจะต้องแบบเรียกพลังของเสียงออกมา เรียกไปเรื่อยๆครับคือหมายถึงว่าจากนี้ไปสมมติ3 เดือนใช่ไหม จบซีซั่นนี้ไปก็ฝึกอีกฝึกพี่เชื่อว่าแบบไม่กี่เดือนน่ะมันมาเลย
อืม
ไอเสียงคนที่มันก็แปลกนะเสียงคนเนี่ยมันเหมือนเวลาเราไปวิ่งอ่ะ พอวิ่งปั๊บน้ำหนักมันก็ลดสุขภาพมันก็ดีขึ้นอย่างเงี้ยไอเสียงนี่ร้องทุกวันเนี่ย มันเสียงมันหนาขึ้นเองเรื่อยๆมันจะมีกล้ามเนื้ออยู่ข้างในอะครับ
อืมครับ
เสียงมันก็จะดังขึ้นจะแน่นขึ้นไอ้ที่เคยร้องโหยๆมันก็จะ แบบยิ่งแน่นแน่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยใช่ไหมครับไปบวกกับความที่มีหัวใจเป็นแบบอยากจะ entertain คนนะพี่ว่าอันนี้คือเวลาเขาโชว์ก็เห็นอยู่แล้ว พี่ว่าทุกคนเวลาเล่นโชว์หลังๆนะครับ ไม่รู้คนก็แกล้งเชียร์เราแล้วก็เชียร์จริงๆอะแต่ว่าจะมีตบมือยาวๆอย่างเงี้ยพี่เห็น แต่พี่ว่าคนดูเดี๋ยวนี้เขาดูกันแบบว่าเขาดูกันถึงตรงแก่นแล้วนะครับสมมติว่าถ้าเราร้องเพลงหรือเราทำอะไรแบบแล้วเขาประทับใจอะ
ค่ะ
เขาจะ ให้กลับมา
เขาก็เต็มที่
ก็เต็มที่กลับมาหลังๆเราทำกันได้เกือบทุกคนเลยอะ พี่ว่าทุกคนเลยอะที่เห็นนะครับทำกันได้ทุกคนใช่ไหม นะครับก็ ส่วน ตรงปองเนี่ยพี่ว่าเนื่องจากเขามีเวลาอยู่ในบ้านน้อยใช่ไหมพี่เห็นเขาน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เอาไปตอนวิแต่ว่าปองนี่ก็เห็นได้ชัดว่าหัวใจนักร้องมากคือว่า คือ ทุกคนที่พี่รู้จักนะก็จะชมปองว่าเวลาดูปองร้องแล้วจะมีความสุข คือจะดูพอร้องปั๊บพอคำแรกปั๊บนี่หน้าแบบยิ้ม คือดอกไม้ลอยมาเลยอะไรอย่างเงี้ยดีดีมากๆนะครับ วีคที่ออกไปอ่ะคนก็เสียดายกันเยอะอะไรเงี้ยเพราะวีคนั้นเป็นวีคที่ทำได้ดีนะทำได้ดี
อืม
นะครับ ครับพี่ว่าส่วนมากพวกเราที่ออกไปก็ทำได้ดีทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
นะครับ ลูกโป่งนี่ก็จะค่อนข้าง มีพื้นฐานการร้องที่ดีมากๆอยู่แล้วอะไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรอะไรเงี้ย นะครับก็ค่อนข้างได้เปรียบ คนอื่นเพราะว่ามีเป็นคนที่มี power เยอะมากๆอะไรเงี้ยอย่างถ้าได้เพลงแบบได้เพลงที่เข้ากับ คราวนี้ถ้าเราพูดถึงว่าถ้าเขาจะเลือกเพลงแนวที่เขาจะไปทำใช่ไหม ถ้าทำงานเนี่ย
ค่ะ
คือจุดที่ลูกโป่งทำได้ดีเนี่ย ในโชว์เนี่ยมันจะเป็นเพลงที่ใช้ power คือพวกเพลงแบบพวก เพลงอย่างพวกเพลงไททานิกอะไรเงี้ยใช่ไหมเพลงอะไรเพลง
One Moment
One Moment อะไรเงี้ย คือเพลงที่ถ้าเป็นเพลงฝรั่งเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบเอื้อให้เราแสดงความสามารถได้เยอะนะ แต่เพลงแบบนี้ที่เป็นเพลงไทยเนี่ยมันค่อนข้างจะ จะถ้าพูดในมุมคนแต่งเพลงนะมันแต่งยากหน่อย
หายาก ค่ะ
มันแต่งยากคือเพลงไทยที่ร้องแล้วโชว์พลังกันสุดๆแล้วมันจะแบบว่า มันจะได้ผลแบบเพลงฝรั่งเนี่ยมันยากกว่า บางทีถ้าเกิด คือไม่รู้ทำไมนะพี่ก็ไม่ค่อยได้ยินเพลงไทยที่
แทบจะนับได้เลยเนาะว่ามีกี่เพลง
ใช่เพลงฝรั่งมันจะมีเพลงอย่างเงี้ยให้เราเลือกร้องได้มากกว่า
ค่ะ
ใช่ไหมครับลูกโป่งอาจจะต้องเลือกถ้าทำมีผลงานตัวเองเนี่ยอาจจะต้องเลือกเพลงแล้วก็ได้โปรดิวเซอร์แล้วก็ได้คนเขียนเพลงที่เขาสามารถเรียกจุดเด่นของเราออกมาได้ถูกจุด นะครับอะไรเงี้ย
ฟังเนื้อฟังตัว
นะครับคือการที่มีจุดเด่นเรื่องการร้องไปเลยเนี่ยบางทีมันก็เป็นเรื่องยากเหมือนกันคือมันก็ไม่ใช่ง่ายไปทั้งหมดอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
มันค่อนข้างชัดใช่ไหมคะสำหรับลูกโป่ง
ใช่มันก็คราวนี้ถ้าเกิดว่าถ้าคือพี่ไม่ได้มองว่าลูกโป่งน่าจะไปร้องเพลงแนว power มากๆไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะว่าวีคที่ผ่านมาก็ทำได้ดีนะ ทำได้ดี ใช่ไหมครับก็เป็นเพลงเต้นนี่ก็ดูดีอ่ะก็ไม่ต้องไป power แรงๆอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ นั่นก็ดี ส่วน มิวสิกเนี่ยเป็นคนที่ พี่เซอร์ไพรส์ที่สุดในทุกคนแหละ นะครับเพราะว่า
จากวีคแรก
จาก week แรกเลยนะ week แรกเนี่ยแบบว่า เรียบเรียบมากเลยอะ คือเรียบมากจนแบบว่า หนักใจแทนอ่ะ week แรกนะฮะแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนมีอยู่ช่วงกลางๆอ่ะเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
ค่ะ
ช่วงกลางๆ คือมิวสิกเขาสามารถร้องแบบร้องแล้ว คือร้องก็ทำให้คนอึ้งได้อ่ะ
อืม
เป็นพักๆนะครับอย่างเงี้ย ที่มีหลุดก็เยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่หลังๆเนี่ย คือเซอร์ไพรส์มากๆคือเขากลายเป็น entertainer ไปได้
อืม
นะหลังๆคือโดยเฉพาะ3โชว์หลังอะไรเงี้ยคือเป็นพี่ได้เห็นคนที่แบบเขาเรียบๆจืดๆคนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
แล้วกลายมาเป็นคนที่กลายมาเป็นคนที่แบบทำให้คนเขายิ้มเขาเฮอะไรได้อย่างเงี้ย
ค่อย
นะครับอันนี้ก็ ถือเป็นสิ่งที่ น่าแบบ น่าดูเป็นคือน่าดูเป็นแบบ น่าดูเป็นแบบอย่างนะครับโดยคนที่เขาดูจากทางบ้านอะไรเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้เจอกันง่ายๆในอย่างบางทีแบบพี่ทำงานกับนักร้อง
ๆค่ะ
ที่เป็นอาชีพไปแล้วเยอะๆเนี่ยนะครับเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ทำยากคือการ ฝึกคนให้เป็น entertainer เนี่ยยากมากๆนะคือฝึกร้องเพลงนี่ยังฝึกกันได้อะไรเงี้ย แต่ฝึก entertain คนเนี่ยบางทีมันต้องมาจากข้างในนะคน ขี้อายมากๆก็ทำไม่ได้เนี่ย ใช่ไหมครับแบบ ไม่มีก็ <laughs> ไม่มีไอเดียก็ทำไม่ได้เพราะบางทีมันต้องคิดอ่ะ เราจะทำอะไรแต่นี่หลังๆนี่ก็มีเหลือเฟือเลยอะไรเงี้ย พี่ก็เลย
แจกทุกวีค
ยังต้องรอดูพัฒนาการต้องรอดูว่าพี่ว่ามิวสิกสามารถมีอะไรเพิ่มอีกเยอะแหละ
ในเรื่องร้องล่ะคะ
เรื่องร้องนี่ก็ต้องเน้นขึ้นอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าคือมันก็เป็นเรื่องที่พี่ว่าทุกคนแหละนะครับอย่างแม้กระทั่งอย่างลูกโป่งนะมีพื้นฐานที่ดีในการร้องแต่ถ้าไม่ฝึกก็มี drop ลงได้อะไรเงี้ย ในคนที่ฝึกอยู่ก็ต้องฝึกขึ้นไปอีก ใช่ไหมครับคราวนี้ก็ พี่ว่าทุกคนเนี่ยถึงวันนี้ปั๊บก็มีจุดเด่นอยู่แล้วนะครับถ้าจะไปทำงานใน สายอาชีพเนี่ยจบจากซีซั่นไปเนี่ย ก็น่าจะต้องเลือก จริงๆมันก็คงยากถ้าเราบอกว่าเราจะไปเลือกคนทำงานเลือกทีมงานใช่ไหมครับ นะพี่แนะนำอย่างนี้ดีกว่า จากประสบการณ์เวลาพี่ทำงานกับนักร้องเนี่ย สมมติถ้าพี่ได้เป็นโปรดิวเซอร์ให้พวกเรานะครับ สิ่งที่พี่อยากรู้ที่สุดที่เราเริ่มเจอเนี่ยพี่อยากรู้ว่า คือแนวเพลงแล้วว่าตัวตนที่พวกเราเป็นเนี่ย แล้วเป็นแล้วมันแบบว่าแล้วเป็นแล้วมันแบบรู้สึกปลื้มปิติมากที่ได้ จะร้องเพลงแรกที่เป็นผลงานตัวเองในชีวิตเนี่ย มันคืออะไร คือจุดนี้คือตัวโปรดิวเซอร์ส่วนมากเขาจะพยายาม เค้นออกมาจากตัวนักร้องอันนี้หมายถึงโปรดิวเซอร์ที่ดีนะครับคือ
ค่ะ
โปรดิวเซอร์ที่เขาอยากร่วมงานกันแล้วให้มันเกิดงานที่ดีอะไร
แล้วอย่างนี้
ใช่ไหม
ถ้าสมมติน้องเขาบอกมาแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วทำไม่ได้อะ <laughs> แต่ชอบอะไรเงี้ย
อันนี้จะเป็นปัญหาอันนี้พี่ไม่แนะนำเพราะว่า อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เหมือนเรา เรียกว่าเราหลอกตัวเองอะนะคือถ้า คือเราต้องแยกให้ได้ว่าสิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่เราทำได้เนี่ย นะฮะ สิ่งที่เราชอบแล้วเรายังทำไม่ได้นะมันคือสิ่งที่เราต้องพยายามทำให้ได้ นะเป็นไอ้การที่เราจะออกผลงานเนี่ยเราจะมีผลงานตัวเองเนี่ยพี่ว่ามันคือการเลือกสิ่งที่เป็นตัวเราที่เราทำได้ดี